สวัสดีกันยามเช้าทุกๆคนที่สวนผมเล็กๆหน้าบ้านครับสวัสดีทุกๆท่านที่อยู่ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับพาทุกคนได้มาดู สวนครัวเล็กๆหน้าบ้านของผมครับตามที่เห็นได้ปลูกถั่วลงไปเมื่อประมาณสัก ปลายปลายเดือน กลางๆเดือนกลางๆเดือนกุมภาพันธ์ครับประมาณนั้นตามที่เห็นตรงนี้ผมจะทำเป็น คลองไส้ไก่นะครับที่บริเวณปลูกถั่วคลองไส้ไก่ถัดจากนั้นก็เอาถั่วมาปลูกไว้อย่างน้อยๆเพื่อที่จะให้ความชื้นมันไม่ได้เสียไปไหนก็ มีถั่วขึ้นมาตามที่เห็นครับมันเริ่มที่จะออกดอกแล้ว มันอาจจะไม่ได้มีมูลค่ามากมายในเรื่องของตัวเงินครับแต่ความสุขทางใจมันมันมันก็อธิบายยากครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราได้ปลูกลงไปเองกับมือแล้วถัดจากนั้น มันก็ได้ผลผลิตออกมาให้ได้เห็นเนี่ยครับ ตามที่เห็นถั่วครับ มันไม่ได้ เป็นอะไรที่แบบว่าเวอร์วังอลังการนะครับเพราะผมไม่ได้ใช้สารเคมีในการที่จะมาไล่นั่นไล่นี่ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ฮอร์โมนนะครับในการที่จะพ่นลงไป น้ำส้มควันไม้หลักๆก็จะเป็นอินทรีย์นะครับปลูกแบบ ธรรมชาติธรรมชาติบ้านเราได้กินก็กินไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรครับ ความปลอดภัยถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดที่ผมได้มุ่งเน้นในการที่จะปลูกผักในสวนผม นะครับส่วนในเรื่องของปุ๋ยเคมี ก็ อาจจะมีบ้างในช่วงที่ผมไม่อยู่พ่อกับแม่ท่านก็ เห็นว่ามันไม่สวยท่านก็ใส่ลงไปก็ไม่ได้ว่าอะไรครับอันนี้ฝรั่งกิมจูที่ได้ปลูกลงไปโดยให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยง บางคนก็บอกว่าฝรั่งกิมจูมันเล็กๆนะ ที่มันสูงเพราะว่ากล้วยก็ <laughs> ไม่เป็นไรครับก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า สวนเราเราอยากจะปลูกแบบไหนก็ก็ได้นะครับก็เป็นแบบนี้ตามใจฉันประมาณนั้นแหละนะครับส่วนด้านนู้นก็จะเป็นในเรื่องของ กล้วยหอมเขียวเตี้ยครับกำลังออกปลีส่วนที่ออกปลีแล้วที่ผมได้ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนั่นแหละครับ มันเตี้ยมากหลายคนทักมาถาม มีหน่อกล้วยไหมซื้อที่ไหนอย่างไรพันธุ์แบบไหนพันธุ์อะไร พันธุ์หอมเขียวครับแล้วก็ไม่ได้มีพันธุ์ด้วยนะครับผมก็ได้มานานแล้วแหละก็ลืมแล้วว่าได้มาจากไหนก็ หลงเหลือมาเรื่อยๆตามที่เห็นครับ กำลังขยายพันธุ์ครับส่วนท่านที่อยากจะได้ก็รออีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ มันโอเคกว่านี้เดี๋ยวจะประกาศขายแล้วกันนะครับขายในราคาที่ไม่แพงมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านมาที่สวน ส่วนใหญ่ถ้ามาที่สวนแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ขายอยากจะได้อะไรก็ไปหาเอาถ้าเรามีเราก็แบ่งปันแต่ถ้าในกรณีที่ จัดส่งมันต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณนั้นแหละนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีครับถ้ามีก็ยินดีที่จะแบ่งปันให้ทุกๆคนพาทุกคนได้มาดูสวนครับ หน้าบ้านสวนครัวเล็กๆที่มันเป็นความสุขทางใจนี่ครับพามาอัปเดตเรื่อยๆ อย่าเพิ่งเบื่อผมแล้วกันนะครับผมจะพยายามนำเสนอในรูปแบบที่เรียกว่าการใช้ชีวิตสไตล์แบบครูบ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่งแหละนะครับปลูกแบบไหนก็กินกันแบบนั้นนะครับแล้วก็ พยายามที่จะ เน้นในเรื่องของการทดลองไปด้วยการ ทำให้เห็นไปด้วยว่ามันเป็นแบบไหนเป็นยังไงปลูกแล้วมันจะได้ผลหรือเปล่าพยายามหาพันธุ์ใหม่ๆเพื่อที่จะแบบอย่างน้อยๆก็จะเป็นพันธุ์ที่แบบแท้สามารถที่จะแบบเก็บไว้ปลูกในปีต่อๆไปได้ส่วนกล้วยพวกนี้ก็จะเป็นกล้วยแบบพันธุ์ดั้งเดิมครับ เท่าที่ผมรู้ภาษาบ้านผมแต่ก่อนแม่ผมจะเรียกว่ากล้วยตีนเต่าครับ มันจริงๆลูกมันจะเล็กๆตุ๊ปุ๊ตุ๊ปุ๊เหมือนกับ ไอ้เล็บของเต่าเขาก็เลยเรียกว่ากล้วยตีนเต่าแต่พอมาปลูกแบบนี้ไม่ใช่ตีนเต่านะครับนี่ มันได้จากปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรลงไปเยอะนี่ลูกสมบูรณ์เลยนะครับตามที่เห็นพันธุ์นี้ได้มาจากพี่เกษมนะครับ แล้วก็ในสวนบางพันธุ์บางสายพันธุ์ที่เป็น กล้วยหอมเขียวพวกนี้ก็จะได้มาจากพี่ศักดิ์พี่เสมกับพี่ศักดิ์ครับเป็นพันธมิตรร่วมกัน ก็ได้ไปเยี่ยมสวนนะครับท่านสองท่านนี้เวลาไปทีไรเนี่ยโอ้ได้นั่นได้นี่มาตลอดแบ่งปันกันครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเกษตรแบบผสมผสานพอเรามีเครือข่ายแล้วก็สามารถที่จะแบ่งปันกันในสิ่งที่เรามี ความสุขความ สมบูรณ์แบบนี้ในสังคมเราเริ่มน้อยลงครับการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยากจะให้มีกับทุกๆสังคมนั่นแหละนะครับ นี่ครับมะละกอฮอลแลนด์ ปลูกผสมผสานลงไป ดอกไม้ก็ปลูกไล่แมลงครับพวกนี้แล้วมีความสวยงามด้วย ดอกดาวเรืองดอกบานชื่นนี่ครับ ที่เห็นม่วงๆอันนั้นก็จะเป็นผักขมสีม่วงครับได้มาจากพี่น้อยและพี่สมชาย เห็นไหมครับเมื่อใดก็ตามถ้าเรามีเครือข่าย มันก็จะรู้สึกว่ามันโอเคมันมีความสุขทางใจไปไหนก็จะมีการแบ่งปันซึ่งกันและกัน นี่ครับเช้านี้มองย้อนกลับไปนะครับบริเวณด้านนู้น พระอาทิตย์ขึ้นและย้อนแสงโอเคครับสวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับกล้วยผมนี่ออกไปเยอะเลยนะครับ